มหัศจรรย์ดินแดนหางเรืองแสง ณ ป่ามูโกรา มีจิ้งจอกน้อยชื่อว่า รินจิ รินจิตัวเล็กหูใหญ่ ตาใส แต่ที่สะดุดตาที่สุดก็คือหางของรินจินั้นเรืองแสงได้ทุกครั้งที่เขาดีใจ เมื่อเขาหัวเราะ หางจะเปล่งแสงสีฟ้าอ่อน เมื่อเขาตื่นเต้น หางจะส่องแสงสีชมพู แต่เมื่อเขาเศร้า หางก็จะมืดมิดไม่ส่องแสง สัตว์อื่นชอบล้อเลียนเขาว่าเจ้าไฟฉายเดินได้ รินจิเคยเสียใจจนแอบร้องไห้ใต้ต้นไม้ทุกคืน กระทั่งวันหนึ่ง จู่ๆหางของรินจิก็ส่องแสงสีทองระยิบระยับ และเสียงปริศนาก็ดังขึ้นในใจของเขา หางเรืองแสงของเจ้าคือกุญแจดอกสุดท้าย ดินแดนหางเรืองแสงกำลังรอเจ้าอยู่นะ รินจิ รินจิจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทาง เขาเจอกระต่ายสาวผู้เร็ว ชื่อว่ารินดี้ที่อยากผจญภัย และช้างอ้วนขี้ลืมชื่อโป้งป่องที่หลงทางมาหลายวันแล้ว ลินลี่ ดินแดนหางเรืองแสงหรอ ฟังดูเหมือนที่ที่มีขนมวุ้นเรืองแสงมากมายเลยทีเดียว ป้องป่อง แล้วเราต้องเดินทางไปทางไหนน่ะ จำไม่ได้อีกละ ทั้งสามออกเดินทางผ่านป่าเรืองแสง ลุยหนองน้ำส่องประกาย และปีนภูเขาหัวฟ้า เรียนจิเคยกลัว แต่เพื่อนๆทำให้เขาหัวเราะได้ทุกวัน และหางของเขาก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ ที่ปลายสุดของหุบเหวฟ้าใส พวกเขาก็เจอกับราชามอสแมลง ผู้เฝ้าขุนพลังแห่งแสง ราชามอสตัวใหญ่มีปีกสีรุ้ง แต่พูดเสียงเบามากจนฟังแทบจะไม่รู้เรื่อง ราชามอส ผู้ครองหะอะปองปองฮะ อะไรนะครับ พูดอีกครั้ง ลินลี่ พูดดังๆหน่อย ว่าอะไรนะ ราชามอสอมยิ้ม แล้วใช้เข็มเลเซอร์เขียนคำในอากาศ เฉพาะผู้ที่ใช้แสงจากใจดี เท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปได้ รินจิไม่เข้าใจ แต่พอตอนนั้นเพื่อนทั้งสองคนก็ถูกแมลงเงามืดจับไป เขากลัวแต่ก็ไม่หนี เขาใช้หางสองทางไล่แมลงออกไปด้วยหัวใจที่กล้าหาญและรักเพื่อนพ้อง ทันใดนั้นหางของเรนจิก็เปล่งประกาย ที่สุดในชีวิต ทั้งท้องฟ้าเปลี่ยนสีกลายเป็นอุโมงค์แสง ราชามดแมลงพงกงัวช้าๆแล้วเปิดประตูสู่ดินแดนหางเรืองแสง ที่ที่มีสัตว์จากทั่วทุกมุมโลก หางเปล่งแสงหลายสี ทุกตัวคือผู้ใช้แสงแห่งใจ รินจิ ได้รับเข็มกลัดเรืองแสง พร้อมคำว่า ผู้ใดกล้าเผชิญกับความกลัวด้วยหัวใจรัก ผู้นั้นจะสว่างกว่าแสงใดในโลก รินจิกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนใหม่ หางของเขาเปล่งแสงไม่ใช่เพราะความแปลก แต่เพราะเขากล้าที่จะเป็นตัวของตนเองและช่วยเหลือผู้อื่น จากวันนั้นสัตว์ในป่าก็เลิกล้อเขา แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ แสงในตัวเราคือความดี ความกล้าและความเมตตา ความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่แปลก แต่คือสิ่งที่พิเศษ การผจญภัยจะมีค่ามากที่สุดเมื่อเราไม่ทิ้งกัน